บ้านชั้นเดียวที่คุ้มที่สุดในตอนนี้
อย่าพลาดชมหลังนี้ค่ะ
Good Home Builder วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านหนึ่งชั้นที่สวยและก็คุ้มค่ามากๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่เมย์
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีสีสันที่สดใสและก็ดูโดดเด่นมากๆค่ะ มาดูฟังก์ชันภายนอกกันดีกว่าค่ะพี่เมย์ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ contemporary ค่ะ หลังคาเป็นหลังคาทรงปั้นหยานะคะ มุงด้วยกระเบื้องหลังคาตราเพชรค่ะ สีแดงพันทิพย์ แล้วก็ในส่วนของรูปทรงเป็นทรงลอนค่ะ ทรงเว้าโค้งนะคะ แถมระบายน้ำได้เร็ว แล้วก็ดีไซน์เนี่ยยังเข้ากับตัวบ้านสุดๆเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของการใช้วัสดุที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินตกแต่ง บัว แล้วก็ราวสแตนเลส ผสมรวมกันเนี่ยทำให้เกิดลูกเล่นของดีไซน์ รวมถึงการเลือกใช้สีด้วยนะคะ ทำให้ภาพรวมของบ้านเนี่ยดูดีแล้วก็ดูน่าสนใจมากด้วยค่ะ สีภายนอกของบ้านค่ะ โดยรวมแล้วเป็นแบบไหนคะพี่เมย์
จะเป็นโทนสีแดงค่ะ ซึ่งยี่ห้อสีที่เราใช้นะคะ เป็นสียี่ห้อ ที โอ เอ ค่ะ ในส่วนของเฉดสีนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม เฉดใหญ่ๆเลยค่ะ สีที่เข้มที่สุดนะคะ อย่างพวกสีฐานบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นสี Red K ค่ะ จะเป็นสีออกสีแดงส้มอิฐนิดนึง สีผนังหลักนะคะ ก็คือสีที่เราจะเห็นเยอะที่สุดเลยบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ชื่อสีว่าบ้านเชียงโพเทอรี่ค่ะ จะเป็นสีแดงออกชมพูนิดนึง ไม่ได้แดงเข้มมากค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ชื่อสีว่าเทอราคอตตาค่ะ จะใช้บริเวณที่เป็นผนังเด่นบางจุดค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีบัวตกแต่งรอบๆบ้าน จะเป็นการเน้นบริเวณขอบประตูหน้าต่าง จะเป็นสีขาวควันบุหรี่ ชื่อสีว่า Silver Lining ค่ะ
สีแดงนะคะ เขาก็จะสื่อถึงความมั่นใจ ความรัก และสีแดงเนี่ยจะช่วยปลุกพลังชีวิตด้วยนะคะ เหมาะกับจุดที่ต้องการเน้นความโดดเด่น แล้วก็ให้มีพลังนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่เฉลียงหน้าบ้านแล้วค่ะทุกคน
ในจุดที่เป็นเฉลียงตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่ากว้างมากๆเลย แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องผิวมันค่ะ เป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ ซึ่งลายไม้เนี่ยก็จะเป็นลายแรนดอม เป็นลายที่เลียนแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็น Public Area จุดแรกของบ้านเลย เป็นจุดที่ใช้ต้อนรับแขกก่อนที่จะพาแขกเข้าไปบริเวณห้องรับแขกในบ้านนั่นเองค่ะ
ไปค่ะ อ๋อ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะพี่เมย์ ก็คือเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งไปเลยค่ะ
อย่างสีผนังภายในตัวนี้นะคะ จะเป็นสีขาวควันบุหรี่ค่ะ จะเป็นสีขาวที่ไม่ได้สว่างจ้าจนเกินไป แต่ว่ายังมีความนุ่มนวลแล้วก็สบายตาอยู่ ส่วนบัวพื้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีที่เข้ากับภาพรวมของบ้านนั่นเองค่ะ
แล้วห้องรับแขกห้องนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สามจุดห้าคูณห้า เมตรค่ะ แล้วก็ยังมีฝ้าหลุมตัวนี้นะคะ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ตรงกลางเนี่ยติดตั้งโคมไฟถาดไว้ด้วยค่ะ วัสดุเนี่ยผลิตจากโลหะ แล้วก็แก้วคุณภาพดีค่ะ มีความคงทนแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ ในส่วนของหลอดไฟนะคะ จะเป็นหลอดประเภท แอล อี ดี ค่ะ แถมยังสามารถปรับเฉดสีได้ถึง สาม เฉดสีเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้พี่เมย์พาไปเลยนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามากันที่ห้องนอน Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ติดกับเฉลียงหน้าบ้านนั่นเองค่ะ
แล้วฟังก์ชันภายในห้องนี้เป็นไงบ้างคะพี่เมย์
ห้องนอนห้องนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สี่จุดสี่คูณสี่ เมตรค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงที่ประตูบานนี้กันนิดนึงนะคะ ประตูบานนี้นะคะ จะเป็นประตูภายใน ยู พี วี ซี ค่ะ มาจากแบรนด์ Palazzo ชื่อสีว่าสีช็อกโกแลตนะคะ เป็นประตูที่ผลิตให้เลียนแบบกับลายไม้ให้มันเหมือนกับไม้จริงแบบนี้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าประตู ยู พี วี ซี นะคะ ถูกต่อยอดมาจาก พี วี ซี โดยการเพิ่มไทเทเนียมไดออกไซด์เข้าไป ทำให้ ยู พี วี ซี นะคะ มีความทนทานและก็หนาแน่นมากขึ้น เมื่อถูกทำมาเป็นประตูแบบนี้นะคะ ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทนทาน ทนแดดทนฝน ทนความชื้น รวมถึงทนปลวกและก็แมลงด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องน้ำกันค่ะ
ห้องน้ำนะคะ ไปค่ะ
มาดูต่อกันที่ห้องน้ำห้องที่หนึ่งกันเลยนะคะ มีชุดอุปกรณ์หลายจุดเลยที่อยากจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเริ่มจากอ่างล้างหน้ากันก่อนเลยค่ะ
ต้องบอกว่าอ่างล้างหน้าตัวนี้นะคะ คือเราเห็นกันได้หลายๆหลังเลยนะคะ ที่เราพาไปชมกันค่ะ
เป็นชุดอ่างที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เพราะว่านอกจากจะได้ตัวอ่างเคาน์เตอร์ติดผนังแบบนี้แล้วเนี่ย ยังได้ชุดกระจกตัวนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ชุดตู้เฟอร์นิเจอร์ด้านล่างเนี่ยยังสามารถเปิดปิดทำเป็นลิ้นชักเก็บของได้ด้วยค่ะ ผลิตจาก พี วี ซี คุณภาพดีค่ะ ถือว่าเป็นชุดตู้ที่คุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับการใช้งานมากเลยค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะทุกคนอยากให้ดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เขาจะทำปลั๊กไฟตรงนี้ไว้ให้นะคะ คือเราสามารถที่จะเป่าผมในห้องน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็คือเขามีเป็นกล่องปิดมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าในห้องน้ำอะเนาะมันก็เสี่ยงที่จะโดนน้ำนะคะ ทำกล่องปิดไว้แบบนี้ค่ะ ปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ภาพรวมโทนสีก็มาในโทนสีขาวน้ำตาลแล้วก็เบจค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากกระเบื้องพื้นกันก่อนเลยค่ะ กระเบื้องพื้นตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Prado Beige ค่ะ เป็นกระเบื้องแรนดอมลายเลียนแบบหินธรรมชาตินะคะ จะเป็นโทนสีออกสีเบจสีน้ำตาลค่ะ
อืมแล้วกระเบื้องผนังล่ะคะ
กระเบื้องผนังตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Gooseneck White ค่ะ เป็นกระเบื้องสีขาวลายตารางนะคะ พอกระเบื้องผนังทั้งหมดเนี่ยเป็นสีขาวแล้วเนี่ย มันทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างดูสว่างแล้วก็ดูสบายตานั่นเองค่ะ
แต่ว่าโซนที่เป็นโซนอาบน้ำอะค่ะ โซนเปียกตรงนี้กระเบื้องก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลยนะคะ
อ่ะกระเบื้องหลัง rain shower ตัวนี้นะคะ จะเป็นกระเบื้องผนังลายไม้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า อาร์เมนซี่สีน้ำตาล พอมันเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้ก็คือตัดกับสีขาวได้ดีมากๆเลยค่ะ
หลังนี้นะคะเขาก็ทำการติดตั้งในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้นะคะ ก็คือมาจากแบรนด์มาซูม่าค่ะ ขนาดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยหลาย step เลย พอใช้งานไปเนี่ยเครื่องเกิดไฟรั่วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะตัดการทำงานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเลยนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะไม่มีหน้าต่างระบายอากาศเหมือนบ้านหลังอื่น แต่ว่าจะมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศแทน ซึ่งพัดลมดูดอากาศตัวนี้นะคะ สามารถระบายอากาศได้ดีไม่แพ้กับหน้าต่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดอื่นกันเลยค่ะ เรามาถึงกันที่โซนห้องครัวกันแล้วนะคะ
อืมพื้นที่นี้นะคะก็เหมือนจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีการออกแบบค่ะให้เป็นประตูกระจกแบบนี้ทำให้ห้องดูไม่ทึบเลยค่ะ
ห้องครัวห้องนี้ก็ยังไม่ลืมที่จะนำแสงสว่างเข้ามาเยอะมากๆ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกแบบห้องครัวเนี่ยเราก็จะใส่แค่หน้าต่างหรือว่าช่องแสงเล็กๆพอให้ระบายกลิ่นระบายอากาศ แต่ว่าอย่างบ้านหลังนี้นะคะทำทั้งประตูทางเข้าบานใหญ่แบบนี้ แล้วก็ยังมีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่แบบนี้ด้วย ทำให้ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็รับแสงเข้ามาได้เยอะมากๆเลยค่ะ
สำหรับห้องครัวห้องนี้นะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากนะคะ ถือว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัดพอดีกับการใช้งานค่ะ
ขนาดห้องครัวนะคะก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสาม เมตรนั่นเองค่ะ
อุปกรณ์ในห้องนี้ก็ถือว่าครบครันพร้อมใช้งานนะคะ
เดี๋ยวเราเริ่มกันที่อุปกรณ์ชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือตัวเตาฝังตัวนี้กับฮูดดูดควันนะคะ เป็นของยี่ห้อฮาฟาเล่ค่ะ อย่างตัวเตาตัวนี้นะคะ จะเป็นเตาแก๊สแบบสองหัวค่ะ เป็นหัวเตาทองเหลืองนะคะ ทนความร้อนได้สูงเหมาะกับการใช้งานในส่วนของพวกการทำครัวไทยหรือว่าทำอาหารหนักมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะ ก็คือในส่วนของที่รองภาชนะนะคะ คือเขาทำมาจากเหล็กรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็หน้าเตาของเขาอะค่ะ จะเป็นกระจกนิรภัยขนาด หก มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ก็คือทนความร้อนปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ เครื่องดูดควันแบบติดผนังรูปทรงเป็นกระโจมแบบนี้นะคะ เวลาที่ใช้งานเนี่ยสามารถปรับแรงดูดได้ถึง สาม ระดับ มีไฟเสริมนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สอง จุดแบบนี้ ช่วยให้เวลาที่เราทำอาหารนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ ระดับเสียงเวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เดซิเบลค่ะ
อืมก็อย่างเช่นพวกเครื่องปั่น เครื่องดูดฝุ่นอะไรแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้ฟังนานเนี่ยก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ องค์การอนามัยโลกค่ะได้กำหนดไว้ว่าระดับเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูของเราก็คือ แปดสิบห้า เดซิเบลขึ้นไป ระยะเวลาก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไปศึกษาต่อกันได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของประตูที่เปิดมาอย่างบริเวณซักล้างนะคะพี่เมย์ ซึ่งก็เป็นประตู ยู พี วี ซี เช่นเดียวกัน
จะเป็นประตูสำหรับภายนอกโดยเฉพาะเลยค่ะ ผลิตมาให้กันแดด กันน้ำ กันฝน ทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอกได้ดีเลยค่ะ
พี่เมย์คะเดี๋ยวช่วยอธิบายหลอดไฟตรงนี้นิดหนึ่ง
ตัวนี้นะคะเป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ค่ะ แล้วก็จะมีการใส่ที่ครอบไว้นะคะ เพราะว่าเป็นหลอดไฟที่ต้องอยู่บริเวณหลังบ้านหรือว่าภายนอก ก็คือจะช่วยป้องกันในเรื่องของความชื้นที่อาจจะโดนหลอดไฟ เวลาที่ฝนตกอาจจะต้องกันในส่วนของกันน้ำด้วยนะคะ เพื่อคงสภาพการใช้งานของตัวหลอดไฟนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรากลับเข้าไปกันที่ตัวบ้านกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ
พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องของบ้านหลังนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะถูกคั่นกลางด้วยห้องน้ำส่วนกลางของบ้านหลังนี้ค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีความโดดเด่นตั้งแต่แรกพบเลยค่ะ โดยโทนสีที่ดูสะดุดตานะคะ ส่วนภายในค่ะ ก็เลือกใช้เป็นโทนสีที่มีความสบายตา ทำให้บรรยากาศน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ลงตัวทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันเหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่จริงๆค่ะ บ้านสวยหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว เฉลียงหน้าบ้าน พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตร ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
ถือว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ที่ฟังก์ชันการใช้งานคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ